สวัสดีค่ะ มาต่อวิดีโอกันนิดนึง มองไม่เห็นอู้ตรงนี้ดก ดกเยอะอ่ะ คือดกเยอะมากเลยอ่ะ แต่ยังไม่สุก แค่ดก ค่ะ ก็เลยถ่ายต่อเพิ่มอีกนิดนึง จะกลับบ้านเพราะว่ายุง ยุงเยอะมาก จะเก็บให้เพื่อนๆดูเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ไงลูกบลูเบอร์รี่ เนี่ยค่ะ จริงๆเขายังไม่ ถ้าเราเก็บกินอย่างเงี้ยพอได้ แต่ถ้าเกิดว่าเก็บขายไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่ามันยังไม่สุกดี คนที่นี่ก็ใช้ของมันงอมก่อน เห็นไหมคะเนี่ยมันดกนะ ลูกไม่ค่อยใหญ่ อันนู้นสุกแล้วเห็นไหมเนี่ยค่ะ โอ้ด้านในก็เริ่มสุกแล้ว ที่สุกนี่เพราะว่าคือเขาเจอแดด พอ พอเจอแดดเขาก็จะเริ่มสุกเนาะ เก็บบลูเบอร์รี่นี่เป็นงานที่เหนื่อยมาก เขาบอก <laughs> ต้องก้มหลังตักอยู่ตลอดเนี่ยค่ะ ได้แล้วบลูเบอร์รี่ ให้ลูกสาว ยูเลีย กูนยูเลียฮัลโหลดบลูเบอร์รี่ไอไอตีกาเดสซะโบยก็ยูเลียเอ่อปุหุ่นพุทธา สวดมนต์ได้ไหมลูก นะ อ่ะ หนูสวด หนูลองสวดมนต์ให้ป้าป้านานาเขาฟังหน่อยสิลูกทำทำยกมือไหว้ทำดีๆ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุเลย
สาธุ
ค่ะ นี่ลูกสาวสวดมนต์ให้ฟังนี่ต้องให้ นี่คือค่าจ้างคือเอาบลูเบอร์รี่ให้เขาเนี่ยค่ะ ลูกสาวก็สวดมนต์เป็น หัดเขากลางคืนก็หัดเขาแล้วก็นอนด้วยกันนอนกับลูกเนี่ยค่ะบลูเบอร์รี่เนาะนู่นน่ะทางในอ่ะด้านในอ่ะดกอยู่เห็นไหมคะ เม็ดบลูเบอร์รี่แพรวๆเต็มนูนโอ้เยอะเลยนี่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ จะมาเก็บนู่นอีกสองอาทิตย์ อันนี้เรามาเที่ยว เดี๋ยวก็กลับประมาณอีกสองสามอาทิตย์นะกว่าจะได้กลับ ก็จะหาดูรูปถ่ายถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ดูกันนะคะ ว่าประเทศฟินแลนด์มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง เยอะอ่ะ เดี๋ยวจะบอกต้นไม้ที่มีประโยชน์ ต้นไม้ที่เอ่ออะไร โอ้ยอีกหลายอย่างเนี่ยค่ะ เนี่ย อ่ะลูกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากวิดีโอสั้นๆอันนี้ให้พี่ๆ เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ยูเลียสวัสดีค่ะเดี๋ยวดูเอานั้นใส่ปากให้หมดเนี่ย
อ่ะ
อันหนึ่งก็จบวิดีโอแค่นี้เนาะสั้นๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ